คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของกลุ่มเลนส์ชั้นเดียวนะครับ ถ้าพูดถึงเลนส์ชั้นเดียวเนี่ยก็จะมี สาม อย่างหลักๆ ในเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ Material ก็จะเป็นวัสดุนั่นเองนะครับ สอง ก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์หรือว่าโครงสร้าง สาม ก็จะเป็นในเรื่องของ Coating นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันทีละอันว่าแต่ละอันเป็นยังไงบ้าง Material แน่นอนว่าปัจจุบันเป็นเลนส์ที่เป็นพลาสติกเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเลนส์กระจกเนี่ยแน่นอนว่ามีความใสแล้วก็ทนต่อรอยขีดข่วนได้มากกว่า แต่อย่างที่บอกอะครับ ถ้าเลนส์กระจกเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อดวงตาได้ แต่ปัจจุบันก็เลยเป็นเลนส์พลาสติกเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งของแต่ละบริษัทเลนส์เนี่ยก็จะมี index ต่างๆให้เลือกอ่าไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าหก หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกเจ็ด แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าลูกค้าต้องการซื้อ index ที่ หนึ่งจุดหก มันจะบางกว่า หนึ่งจุดห้า เท่าไหร่ล่ะ ก็สามารถดูเลขด้านหลังได้เลยว่าบางกว่าที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าต้องการเปรียบเทียบระหว่าง หนึ่งจุดหกเจ็ด กับ หนึ่งจุดหก อ่ะ หนึ่งจุดหก ก็สามารถเอาเลขด้านหลังมาลบกันได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของดีไซน์หรือว่าโครงสร้างนะครับ อ่า ดีไซน์หลักๆ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง โครงสร้าง ก็จะเป็นโครงสร้างที่เป็น spheric หรือว่าโค้งปกตินะครับ โครงสร้างถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้าง aspheric แล้วก็เป็น double aspheric ถ้าเรียกง่ายๆก็คือ aspheric ก็จะเป็นโค้งแบนหนึ่งด้าน double aspheric ก็จะเป็นโค้งแบนสองด้าน อ่า ทีนี้ในส่วนของเลนส์นูน พอเป็นโครงสร้างที่เป็น spheric เนี่ย หรือโค้งปกติเนี่ยทำให้ความโค้งหน้าผิวเลนส์เนี่ยมีความเท่ากัน ทำให้ความคลาดเคลื่อนของแสง ถ้าเราดูจากภาพเนี่ยครับ ก็จะเห็นได้ว่าแสงต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถรวมเป็นจุดเดียวกันได้ นั่นก็ทำให้คนที่มีค่าสายตาเยอะๆเนี่ยครับ เวลามองอาจจะเห็นแสงสีรุ้งรอบวัตถุได้นะครับ ถ้าเลือกใช้ตัวเลนส์ที่เป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ ส่วนมากมักจะส่งผลกระทบกับคนที่มีค่าสายตาเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสั้นหรือยาวเยอะๆ เอียงเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ในส่วนของเลนส์ที่เป็นโค้งปกติจะทำให้แสงตกคนละจุดกัน ทีนี้ในโค้งแบนหนึ่งด้านเนี่ยครับ มันเปรียบเสมือนเป็นโครงสร้างที่เป็น aspheric เหมือนเอาวงรีหลายๆ วงมาต่อกันนะครับ หรือเอามาซ้อนทับกัน เพื่อที่จะรองรับในเรื่องของแสงให้ตกที่จอประสาทตาได้เป็นจุดเดียวกันมากที่สุดนั่นเองนะครับ คือในส่วนของโครงสร้างที่เป็น aspheric เนี่ยก็จะได้ข้อดีในเรื่องของ ลานสายตาที่เพิ่มมากขึ้น ทีนี้จุดขายของของเลนส์ aspheric เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเลนส์แบนแล้วก็บางกว่า เพราะฉะนั้นในคนที่ค่าสายตาเยอะๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างรับรู้ได้อยู่แล้วว่ามุมมองด้านข้างการเหลือบตาเนี่ยถ้าเขาเลือกเป็น spheric เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ aspheric เนี่ยครับลานสายตาเขาได้น้อยกว่า มุมมองด้านข้างก็จะไม่ค่อยดี ดังนั้นในคนที่ค่าสายตาเยอะๆไม่ว่าจะเป็นสั้นเยอะๆยาวเยอะๆเอียงเยอะๆเนี่ยครับก็อยากแนะนำให้เลือกเป็นโครงสร้าง aspheric หรือ Double Aspheric จะดีกว่านะครับค่าสายตาบางค่าสายตาเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่ค่าสายตาเยอะๆนะครับลานสายตาก็ได้น้อยลงด้วย ถ้าแนะนำเป็นไปได้ ก็เลือกเลนส์ที่มันตอบโจทย์ index เหมาะสม อ่าจากภาพนี้เป็นภาพแสดงค่าสายตาแล้วก็ index ที่แนะนำนะครับว่าอยู่ในช่วงประมาณไหนควรเลือก index ที่เท่าไหร่ ก็จะเห็นได้ว่าในคนที่ค่าสายตาไม่ได้เยอะเนี่ยครับก็ไม่แนะนำให้เลือก index ที่มันสูงสูงเนื่องจากว่าเคยมีเคสตัวอย่างอ่ะสมมุติว่าค่าสายตาลูกค้าลูกค้าท่านนั้นเนี่ยสั้นหนึ่งร้อยอ่าหรือน้อยกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยครับประมาณเจ็ดสิบห้าก็ได้ แต่เลือก Index หนึ่งจุดหกเจ็ด ไป ซึ่งพอลูกค้าได้แว่นมาเนี่ยเลนส์เนี่ยค่อนข้างตรงแบบบางมากๆเลย แล้วทีเนี้ยพอเลนส์บางมากๆเนี่ยครับหน้าแว่นค่อนข้างตรงทำให้เวลาลูกค้าใส่เนี่ยครับเขาเกิดความไม่สบายตาได้ ก็เลยแนะนำว่าให้เขาปรับหน้าแว่นให้โค้งขึ้น เพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการรับรู้แสงอ่าลูกค้าก็ใช้งานได้ดีขึ้น ถ้าเป็นไปได้ก็จะแนะนำให้เลือกค่าสายตาที่เหมาะสมกับ index นั้นๆจะดีกว่านะครับ เพื่อให้หนึ่งคือเรื่องของเลนส์ไม่บางจนเกินไป แล้วก็หน้าแว่นไม่ได้ตรงจนเกินไป จนเกิดการไม่สบายตาในการใส่ได้นะครับ อันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในการเลือกเลนส์ให้เหมาะสมกับค่าสายตา